ตอนเช้าที่ โยมได้เกิดในเรื่องของ ความตายนะเรื่องความตายนี้ เราท่านทั้งหลายก็ ต้องเดินไปสู่ วันนั้นแหละ ทุกคน มีสิทธิ์เหมือนกัน คือไม่มีใครเหลือนะ ฉะนั้น ก่อนจะไปถึงวันนั้นนะ ถ้าเป็น หลัก ในการเจริญ กรรมฐาน ก็ต้อง ระลึกความตายอยู่ เป็นปกติคือ การระลึกความตายเนี่ยพระพุทธเจ้าก็ทรง ตรัสว่าให้ระลึกอยู่ทุกขณะ ทุกขณะจิต นะ ถ้าเรา ระลึกอยู่เสมอๆ ความที่จะกลัวว่า จะตายเนี่ยมันจะน้อยลง นะ เพราะว่า เรามี สติรู้อยู่ตลอดว่า ต้องตายแน่ นะเมื่อมีสติรู้อยู่ว่าต้องตายแน่เนี่ย มันก็เลยกลายเป็น เป็นความปกติ เป็นธรรมดาธรรมดา ที่เรายังไงต้องเจอ แล้วการจะเจอ ความตายนั้น ก็ต้องให้ระลึกว่า เพราะว่ามันไม่มีใครรู้ ไม่มีใครรู้ว่าจะ ถึงวันเวลาไหน แต่เมื่อเราจะเจริญบ่อยๆเจริญความตายอยู่ทุก ขณะถ้าเรามีสตินะ ก็ ให้รู้ตัวอยู่ตลอดเวลา นะ ก็สามารถจะช่วยได้ แล้ว การที่ เราท่านทั้งหลายได้ เจริญสติไว้อย่างนี้ก็จะ ไม่ค่อยไป เกิดความโลภอะไรมากนะ สิ่งที่ อยากได้อยากมีอย่างนี้ หรืออยากเป็นนะ มันก็จะไม่ค่อยบังเกิด นะ ก็ได้ก็ดีแต่มาได้ในทางความชอบธรรม ต้องเป็นสิ่งที่ชอบธรรม ได้มาแล้วจึง เป็น ความ ปิติ ว่าเราได้มาด้วยความชอบธรรม หากเราระลึกความตายอยู่ตลอด สิ่งที่จะเป็นกิเลสทั้งหลาย ในเรื่อง โลภโกรธหลงก็จะ ลดน้อย ทุกอย่างจะลดน้อย แล้ว หลายๆอย่างก็จะพอที่จะ วางวางได้นะอาจจะไม่ทีเดียวหรืออาจจะยังฟังไม่ได้ แต่ก็จะมีความรู้สึกว่าท้ายที่สุดก็ ไม่สามารถที่จะรักษาไว้ได้ นะ ก็เราก็สังเกตได้ว่า บุคคลหรือทรัพย์สินวัตถุสิ่งของทั้งหลายทั้งปวง ที่มีอยู่กับเรา ถึงเวลา ไม่เขาไปก่อน หรือทรัพย์สินจะต้อง เสียไปก่อน เราก็เป็นฝ่ายไปก่อนหรือเสียไปก่อน มันมีอยู่แค่นี้ ฉะนั้น เราฝึกกรรมฐานก็ต้องฝึกในสิ่งเหล่านี้ด้วย ก็จะเป็นอีกหนทางหนึ่งที่จะช่วยให้เราไม่ เกิดความ โลภโกรธหลงได้ง่าย ถึงแม้บางครั้งอาจจะเกิดแล้วก็ตาม เราสามารถที่จะมีสติ รู้เท่ารู้ทัน แต่ถ้าดูไปที่ตัวมรณะเลยนะตัวมรณสติ มันจะมีความรู้สึกว่า ถ้ามีมากเกิน ก็ ไม่เห็นจะเกิด ประโยชน์ อันใดที่จะยังให้เรา มีความ เป็นอยู่ที่ดีขึ้นกว่านี้ เพราะว่า ถ้าเรามี วัตถุ สิ่งของปัจจัยสี่ ที่พอที่จะยัง อัตภาพนี้ให้ พอเป็นไปได้แล้ว มากเกินไปมันก็ เป็นภาระเปล่าๆภาระในการที่จะต้องไปบริหารจัดการ แล้ว เราก็ไม่ได้ ใช้สอยใน ปัจจัยสี่เหล่านั้น เมื่อไม่ได้ไปใช้สอยในปัจจัยสี่เหล่านั้นแล้วเรายังต้องไปบริหารจัดการ บางครั้งบริหารดีจัดการได้ดี ก็ไม่เกิด อุปสรรคปัญหา แต่ถ้าบริหารจัดการแล้วอาจจะเกิดปัญหา อุปสรรคต่างๆที่อาจจะ เหนือความคาดหมายก็เป็นไปได้ นะ ดังนั้นเราท่านทั้งหลายก็เห็นอยู่ ในสังคม ทรัพย์สิน สิ่งของต่างๆที่ไม่ใช่ ที่ได้ไม่ไม่ได้เข้าไปใช้สอย แต่ต้องไปบริหารจัดการแล้วเกิดเป็น ปัญหา ในภายหลัง ก็มีให้เห็นอยู่มากมายนะ ฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นส่วน ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าปัจจัยสี่ เป็นเพียงแค่ เครื่องใช้สอย ไม่ใช่เป็นของเรา แต่โดยมากเราก็ ไปคิดว่าเป็นของเรา เมื่อคิดว่าเป็นของเราเนี่ย เวลาทรัพย์สินหรือสิ่งของที่มัน มี ความ ที่จะต้องพลัดพรากจากเราไปหรือ สูญไป จากเรา เราก็จะเกิดความอาลัย หรือเกิดความเสียดาย ในตัวบุคคลหรือทรัพย์สินทั้งหลาย ที่ต้อง จากเราไปอย่างนี้ และบางครั้งถึงขั้นทำให้เรา มีความ ลำบากใจ เพราะจากการสูญเสีย นี่แหละ เป็นสิ่งที่ เราต้อง ฝึกในเรื่องของมรณสติไว้ ว่า ถึงวันหนึ่งนะ เราก็ต้อง ละจากโลกนี้ไป ก่อนจะละจากโลกนี้ สิ่งที่พระพุทธองค์ทรงตรัสให้ เจริญมรณสติบ่อยๆก็เพื่อที่จะให้เรา เกิดความไม่ประมาท ในการทำความดี ในการทำความดีในที่นี้ของพระพุทธองค์ก็คือ ให้มีการเจริญสติ ปัญญาอย่างต่อเนื่อง เพราะว่า ชีวิตและ ร่างกายนี้จะ เสื่อมลงหรือจะสิ้นไปเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่า เวลาไหนวันไหน ที่มัจมัจจุมารจะมา ฆ่าเอาชีวิตของเราไปได้ นะ ฉะนั้นมีอยู่ทางเดียวที่เราจะต้อง ทำก็คือไม่ประมาท ในชีวิต แต่สิ่งที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ก็คือความไม่ประมาทเนี่ยมีหลายอย่าง ไม่ประมาทในวัย บางท่านก็ไประลึกว่ายัง ยังหนุ่มยังสาวนะ ก็ละเลยในการเจริญกรรมฐาน อันนี้ก็ถือว่าเป็นการประมาท ก็ประมาทว่ามีทรัพย์สินเงินทองมากมายนะอันนี้ในทางโลก ก็ คิดว่าจะไม่มีโอกาสตกต่ำนะ แต่พอเวลา ชีวิต พลิกผันนะ ก็จะ รับไม่ทัน เพราะว่า ความพลิกผันนั้นนะบางครั้งเนี่ย มันใหญ่ นะ มันเกินกำลังที่เราจะรับได้ ฉะนั้นเราจึงต้องฝึก กรรมฐานไว้ แต่จริงๆแล้ว ถ้าจะพูดไป ถ้าหากชีวิตพลิกผันนะ คนที่มี กรรมฐานอยู่กับตัวมีสติปัญญาอยู่กับตัว ก็สามารถที่จะแก้ไขได้อยู่ นะแต่การแก้ไขนั้นก็เป็นที่ต้องยอมรับ แต่ถ้าเรามีสติจริงๆดูตามความเป็นจริงจริงๆก็สามารถที่จะยอมรับได้นะ โดยความจริงแล้วเราก็มาจากไม่มีมาก่อน ทุกคนก็ไม่ต่างกัน เราก็มาแค่ตัวเปล่านะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็มา มีขึ้นในขณะที่มีชีวิตอยู่ นะ ฉะนั้น แล้ว ความที่จะหมดไปนะ มันก็ บางครั้งก็อาจจะหมดไปด้วย กับชีวิตนะก็คือหมายความว่า นะ สิ่งต่างๆที่มีอยู่ เมื่อ ชีวิต จบลงก็ สิ่งต่างๆก็จบไปด้วย แต่บางอย่างบางครั้ง บางโอกาส เราอาจจะไปก่อนแต่ทรัพย์สินยังอยู่หรือ เรายังอยู่แต่ทรัพย์สินไปก่อน แต่ถ้าทรัพย์สินไปก่อนเรายังมีชีวิตอยู่ ถ้าหากเป็นผู้มี สติ เจริญสติปัญญาอยู่เรื่อย ก็สามารถที่จะพอที่ยังจะอยู่ได้ อย่างที่บอกเราก็มาตัวเปล่า ก็สามารถที่ยังจะพอประคับประคองชีวิต ให้ดำเนินไปตามอัตภาพ ไอ้ที่จะหมดเลยนะโยมก็มันไม่ใช่ว่าหมดไปแม้กระทั่งบาทหนึ่งก็ไม่มี คงไม่ถึงขนาดนั้น อาจจะหมดในลักษณะ แทบจะไม่เหลืออะไรอย่างนี้ เป็นคนที่ เคยมีอยู่ เคยเป็นผู้มีมาก่อน เป็นผู้มีความ ได้รับความสะดวกสบายมาตลอด ค่อนชีวิตอย่างนี้ อันนั้นอาจจะรับได้ยากนะ แต่ถ้าเรามีการฝึก การเจริญกรรมฐานอย่างนี้ ก็สามารถที่จะรับได้ถ้าเรามีสติ อย่างแท้จริง ก็สามารถที่จะประคับประคองให้ ชีวิตยังพอดำเนินไปได้นะ ก็ให้มี สติในการยั้งคิดว่า ทั้งหลายทั้งปวงเราก็ ค่อยๆ สร้างเนื้อสร้างตัวใหม่ นะ หรือ เป็นการ ถือโอกาสดี นะ ที่ในหลายๆท่าน ก็ได้เข้าสู่ การเจริญสมณธรรมอย่างแท้จริง ก็เป็นได้ นะ ฉะนั้น การระลึกถึงความตายอยู่ตลอดเวลา เป็นสิ่งที่ ดีงามนะ เป็นสิ่งดีงามเพราะว่า ก็มีสติรู้เท่าทัน ถึงชีวิตว่าสุดท้ายเราก็ต้องตายแน่นะ เพราะ เป็นการ เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะ ขันธ์ห้านี้ยังไง มีการเกิดขึ้น แล้วก็ดำรงอยู่ในท่ามกลาง อาจจะ มีความชราขึ้นมาหน่อยแก่ตัวหน่อยก็อาจจะมีเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ และท้ายที่สุดก็ต้อง หมดลมหายใจ ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันเป็นธรรมชาติ ที่เราท่านทั้งหลายต้องประสบ ไม่มีใครเหนือ ธรรมชาติไปได้ ธรรมชาติทั้งหลาย ที่แสดงให้เราเห็น เราก็เอามาศึกษา เรียนรู้ แล้วก็ให้อยู่กับความจริงนั้น ความจริงของธรรมชาติมีอย่างไรเราก็ ถ้าไม่ไปฝืนมันก็จะไม่ค่อยทุกข์ แต่ถ้าเราจะฝืนธรรมชาติมันก็ต้องเป็นทุกข์ เพราะ ความจริงที่ เป็นไปตามธรรมชาติเราไม่สามารถจะฝืนได้ ไม่มีแม้แต่ สิ่งเดียวนะที่ สามารถไปฝืนเขาได้ สู้เรา ศึกษาแล้วก็ยอมรับความจริงไป เมื่อยอมรับความจริงไปคอยตามความเป็นจริงนั้นไปก็ สามารถที่จะยังให้จิตสงบได้ไม่ฟุ้งซ่าน ดังนั้นทุกสิ่งทุกอย่างก็ เป็นไปด้วยความ ไม่ฝืนธรรมชาตินะ สิ่งเหล่านี้ก็ ที่เรา เอามาเป็นอารมณ์กรรมฐานก็ สามารถที่จะกำหนดรู้ได้นะ ในขณะใด ที่มีสติอยู่ เราก็กำหนด ในเรื่องของมรณสติให้รู้เท่าทันว่าต้องตาย แต่ถ้าถามว่าไม่เจริญมรณสติ แล้วเราจะ ทำอย่างไรก็ให้เรามีอารมณ์กรรมฐาน อยู่ตลอด การที่เรามีสติอยู่กับอารมณ์กรรมฐาน ไม่จำเป็นอาจจะไม่จำเป็นว่าต้องเป็น มรณสติ เราก็เจริญของเราอย่างนี้ อารมณ์ ใดๆที่ผ่านมาทางทวารทั้งหก ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ก็คือรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส ธรรมารมณ์ที่มากระทบ ถูกอายตนะภายใน เราก็กำหนดรู้ไป การกำหนดรู้อย่างนี้ก็ชื่อว่าไม่ประมาท นะเพราะมีสติอยู่กับ ปัจจุบันอารมณ์ แต่ บางครั้งที่เราระลึกถึงความตายก็จะทำให้จิตใจเราไม่ฟูฟ่องนะ ไม่ไปคิด ทะเยอทะยานนะ หรือคิดอยากได้อยากมีอย่างนี้ เราก็จะ ทำให้ ชีวิตเราราบเรียบเป็นปกติ ไม่ ฟุ้งเฟ้อมากไป นะ ส่วนว่าเมื่อเราเจริญกรรมฐานนะอายตนะภายในกระทบอายตนะภายนอกแล้วเราก็กำหนดรู้ อย่างนี้ก็ขึ้นชื่อว่า ไม่ประมาทก็เพราะว่าเรามีสติอยู่กับปัจจุบันอารมณ์ตลอดเวลา การมีสติอยู่กับปัจจุบันอารมณ์อย่างนี้ จิตก็จะไม่ฟุ้งเฟ้อเหมือนกัน นะ เพียงแต่ว่าถ้าอยากจะให้ ไม่ฟุ้งเฟ้อ เกิดความรู้สึก ว่า ชีวิตเรานี้มีความรู้สึก ไม่ยาว ชีวิตเรานี้สั้น ตามที่ กล่าวกันไว้ว่า ชีวิตก็คงไม่เกินร้อยปี ก็ต้องจบสิ้น เมื่อรู้อย่างนี้เราก็ต้อง กระทำแต่ความดี เอาความดีมาเป็นเกราะกำบังนะ ก็เลยการ มีสติ รู้อยู่กับรูปปัจจุบันโดยการมานั่ง กรรมฐานเดินจงกรม มีสติรู้อยู่กับรูปปัจจุบันตลอดเวลา สามารถที่จะ ประคับประคองให้เรา อยู่กับ ความจริงอย่างนี้ได้โดยไม่ เกิดความ ฟุ้งเฟ้อแต่ประการใด ถ้าเราสามารถที่จะ มีสติ อยู่กับอารมณ์กรรมฐานตลอด ฉะนั้น สิ่งที่ พระพุทธองค์ทรงแสดง ในปัจฉิมโอวาท ที่ทรงตรัสไว้ ว่าวยธรรมาสังขาราอัปปมาเทนะสัมปาเทถะ บัดนี้เราขอเตือนท่านทั้งหลายว่า สังขารมีแต่ความเสื่อมไปสิ้นไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมของพระพุทธองค์คือให้เราอยู่อย่างมีสติ อยู่กับรูปปัจจุบัน ก็ขึ้นชื่อว่าไม่ประมาท ฉะนั้นสิ่งที่ ทรง ฝากไว้ กับ สัตว์โลกทั้งหลาย ก็เพื่อให้ สัตว์โลกทั้งหลาย ไม่ หลงงมงาย การหลงงมงายนั้นก็จะ ตก ไปสู่อบายได้ง่ายๆนะ ถ้าเรามีการเจริญกรรมฐานอย่างน้อยที่สุด การจะนำพา ตนเองกลับมาสู่สุคติภพนั้นย่อม เป็นไปได้ที่พระพุทธองค์ทรงรับรองไว้ ว่าหาก ในวาระสุดท้ายแห่งชีวิต เมื่อ เรายังมีสติอยู่กับ รูปปัจจุบัน การที่จะมีสติอยู่กับรูปปัจจุบัน อย่างเช่น ถ้าเรา วาระสุดท้ายแห่งชีวิต เกิดเราเจ็บป่วยต้องนอนอยู่บนเตียงอย่างนี้ เราสามารถที่จะ นำเอาสิ่งที่เราปฏิบัติอย่างนี้ มากำหนดรู้ได้ ขณะที่ เจ็บป่วยอยู่นั้น จิตย่อมไม่ผ่องใส จิตย่อมขุ่นมัวเศร้าหมอง ถ้าจิตอย่างนี้เขาเรียกว่า เป็นจิตที่มีทุกข์นะ ไม่ผ่องใส นะ เศร้าหมอง ถ้าจิตอย่างนี้บางครั้ง ถ้า ดับด้วยจิตแบบนี้ อาจจะ ท่านว่านะ โอกาสที่จะลงสู่อบายมีเยอะ แต่ถ้าเรามีสติอยู่กับ อารมณ์กรรมฐาน ขณะที่เราฝึกปฏิบัติเวลาปวดเราก็ปวดหนอ ปวดหนอเจ็บก็เจ็บหนอเจ็บหนอ ขัดเคืองหนอหงุดหงิดหนอ ใจไม่เป็น ไม่ เรียกว่าเศร้าหมองก็เศร้าหมองหนอ รู้ไปตามความเป็นจริงของ สภาวะจิต ถ้าดับด้วยอย่างนี้ ชีวิตจบลงด้วยอย่างนี้ พระพุทธองค์ทรงตรัสว่า สุคติภพหวังได้ นี่แหละ คือสิ่งที่ทรงรวมเอา สิ่งที่ทรงสั่งสอนมาทั้งหมด แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เนี่ย รวมลงหนึ่งเดียวเป็น ความไม่ประมาท ก็คือให้มี สติอยู่กับปัจจุบันอารมณ์ อย่างนี้ พระพุทธองค์ทรงตรัสอยู่เนืองๆนะว่า เทวดาและมนุษย์ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เมื่อจบชีวิตลง ส่วนมากลงสู่อบายนะ แล้ว คำว่าส่วนมากนี่หมายถึงมากมาก ไม่ใช่มากแค่เกินกว่าครึ่งไปหน่อยอย่างนี้ก็ถือว่ามากกว่า แต่อันนี้ใช้คำว่ามากมาก ทำไมจึงทรงตรัสอย่างนั้น ว่าเทวดาเอ๊ะน่าจะ อยู่ในภูมิภพที่ดีน่าจะ มีบุญกุศลเยอะ แต่ทำไมทรงตรัสไว้ว่า เทวดาก็ยังลงสู่อบายมาก ก็เพราะว่า ขาดการเจริญกรรมฐาน ไม่มีสติรู้อยู่กับรูปปัจจุบัน อันนี้บ่งบอกได้เลยว่าการที่มีสติ อยู่กับปัจจุบันอารมณ์ เป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นอย่างมากนะ โยมทุกท่านจะไป ให้ ของขวัญแก่ผู้ที่เรารักเราชอบนะโดยเฉพาะพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย หรือคนที่เรารักนะ ต่อไป บอกกล่าวให้เขาเจริญ สติปัญญาให้มีสติรู้อยู่กับการกระทำในปัจจุบันนะ อันนี้เป็นสิ่งที่ ดีมากๆนะ ฉะนั้นเราจะไปให้ ของขวัญใครนี่แหละคือของขวัญอย่างดี เรียกว่าให้สามารถพาตัวกลับมาสู่สุคติภพนะ หากยังไม่สามารถเข้าถึงมรรคผลนิพพานได้ ก็อย่างอย่างน้อยก็กลับมาสุคติภพ เพื่อที่จะทำความดีต่อไป นะมีโอกาสที่จะพาตัวไป สู่มรรคผลนิพพานได้นะออกจากวัฏสงสารนี้ได้ อย่างนี้ ฉะนั้นในขณะที่เรา ปฏิบัติ เราก็ไม่ได้ กำหนดรู้แบบผ่านๆไป การกำหนดรู้ก็ เป็นการสั่งสม ความดี กุศลธรรม สติปัญญา อยู่ตลอดเวลา ก็สามารถที่จะยังให้เรา ไปสู่ความหลุดพ้นได้ นะ ฉะนั้นก็ ในบ่ายนี้ก็ขอ บรรยายไว้แต่เพียงเท่านี้นะ ก็ขออนุโมทนาในบุญกุศลกับทุกท่าน แต่ขอได้ ท้ายที่สุด ของทุกท่านได้เกิดดวงตาเห็นธรรม พบกับมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกท่านเทอญ